ช้าไม่ได้จ้ะ <laughs> กล้องมันนอกมันหนาวจ้ะมันแข็งตัวพี่น้องโทษปุ๊บอืมอืม อุ้ยงัดไม่ขึ้น อืม ได้ปะนอ
จ้ะ
งัดทั้งงัด อืม
มาเด้อเก็บไปกัน ป่า เริ่มแรกแหกหมานจ้ะ
เต็มถังไปแล้วจ้ะเดี๋ยวเทใส่
มา
มาเด้อค่ะเด้อ กว่าจะออกบ้านได้หนาวหนาว ไปค่ะไปป่ากันจ้ะ คุณตาจะไปส่งคุณตาออกรถแล้วจ้ะ แม่คะนิ้งก็ลง น้ำแข็งบนยอดหญ้าจ้ะ ดูยอดไม้นู่นข้างหลังบ้านน่ะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วค่ะ หนาวไหมป้าป๋า
ไม่ไม่
หนาวไหมไม่ไม่ <laughs> คุณตาบอกว่าไม่ไม่ดูใส่เสื้อสิคะ ไปค่ะไปป่าด้วยกันค่ะเดี๋ยวไปคุยกันในป่าค่ะ
สวัสดีค่ะถึงตรงเห็ดแล้วเด้อจ้ะเด้อ เก็บเห็ดด้วยกันจ้ะ สุดหนาวเลยจ้ะ โอ้โหเห็ดเป็นน้ำแข็ง กรอบป๊อกๆเลยพี่น้องเอ๋ย มาเด้อเก็บด้วยกัน ป่า เริ่มแรกแหกหมานจ้ะ เสียงโยนเข่าคู่ถังพี่น้องเอ๋ย อย่าให้เหลาเลย ดังกลงกลงเลย อือหือ มันแข็งตัวด้วยจ้ะ โอ้ยงัดเอาจ้ะ งัดเอาจากน้ำแข็ง นี่จ้ะ โอ้โห สุดฟินเลยพี่น้อง ฟ้าจะเต็มถังเร็วด้วยนี่มันเป็นน้ำแข็งมันกรอบ มันกรอบป๊อกป๊อกเลย โอ้โห ถ่ายก่อนนะคะเด้อ ถ่ายทำก่อนเพราะว่าอะไร ช้าไม่ได้จ้ะ <laughs> กล้องมันนอกมันหนาวจ้ะ โทรศัพท์นอกก่อนมันหนาวจัด อือหือ มันแข็งตัวพี่น้อง ปุ๊บอืออือ นี่จ้ะ ดอนเดียวคงจะได้เป็นถังแล้วจ้ะ แต่ว่า อืม อุ้ยงัดไม่ขึ้น สองมือเนาะพี่น้องเนาะ อืม ไม่ใช่อะไรดอกติดลากไป พอลากติดไปก็พอมันละลาย มันก็จะ ทำยาก
Ihan jääti. Kato, mutta mukava kerran. กรอบปอกปอกเลยพี่น้อง ไม่ต้องเร็วนะ เก็บไปเรื่อยๆ ไงก็ฟินอยู่แล้วแหละ อยู่ใต้ไม้นี่จ้ะ งัดเอา ไอ้กระมุกกะวะเกระมัดซะ บอกสนุกมาก อู้งัดเอาจากกิ่งไม้นี่ ใต้กิ่งไม้ เต็มถังเร็วเด้อพี่น้องเด้อมันแข็ง เอา โอ้โห <laughs> สองไม้สองมือเอาไม่ขึ้นจ้ะ โอ้ยสนุกสนุกพี่น้องเอ้ย ยายสนถึงบอกว่ามาเก็บแบบนี้มันสนุกกว่าฝนละลืมเด้อ ถ้าฝนลิ้นน่ะมันลำบากกว่านี้ อันนี้มันจะสนุกกว่ากัน ตอนนี้อุณหภูมิบวกขึ้นมาหนึ่งแล้วจ้ะ เมื่อคืนติดลบเจ็ดจ้ะ มันเลยเป็นแบบนี้ อือหือ อือหือ เอาได้ไหมได้ได้ วันนี้มีแดดเด้อ ถ้าหนาวหนาวแบบนี้ ดีกว่าฝนละลืมถ้ามี มันหนาวจัดมันมีแสงแดดนั่นเองจ้ะ ฝนลินมันจะมืด ค่อยๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้มันเป็นหลุม ยายจะหัวคำหำ อุ้ยอย่างฟินเลย เก็บเห็ดในน้ำแข็ง วันแรกของปีนี้เด้อจ้ะเด้อ อือ ตราบใดที่ตู้ยังไม่เต็มก็จะมาเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าแบบนี้ติดลบแบบนี้จะขายไม่ได้แล้วจ้ะเด้อ คนที่นี่เขา เขากลัวเห็ดเป็นน้ำแข็งแล้วละลายแต่ว่า ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย เนี่ย เอาไปในบ้านละลายต้องรีบทำเด้อถ้ามันอุ่นนะ ถ้าว่าเรา ถ้ามันติดลบไปตลอดไม่เป็นไรจะไปวางไว้ข้างนอก ไม่ต้องแช่ช่องฟิตเราก็เอาไปกินทีละนิดละหน่อย งามเลยจ้ะ โอ้โหอุ้ย เสียงดังกลงกลงเลยพี่น้องเอ๋ย ปัดจับหอยจับปูเลย เอาได้ไหมอันนี้สุดเอื้อม มาเด้อใครจะมางัดทั้งงัดเห็ดในน้ำแข็งจ้ะ อืม ได้ปะนอ กำเลยจ้ะ นี่อยู่ใต้กิ่งไม้ ออกไหมพี่น้องอุ้ย ออกอยู่ แต่ ไม้เกาะถุงมือยายขาดไปละ อืมอีกดอกนึง งามๆจ้ะ สวยงาม เดี๋ยวก็ถอนรากก็ออกตัดรากก็ออก อันนี้ก็ออกไหมลุ้นกันจ้ะ งัดทั้งงัด เต็มถังแล้วพี่น้อง โอ้ย ป่านจับหัวจับปูดังกลงกลงเลย เดี๋ยวหิมะละลาย เดี๋ยวมันก็ละลายจ้ะถ้ามันอุ่นสองสามวันก็มาเก็บอีกก็จังได้ ดึงเอาได้ตามอัตภาพเด้อ กลัวโทรศัพท์นอกก่อน อุ้ยอันนี้ติดกับเห็ดเมาเด้อดูดีๆจ้ะ เต็มถังไปแล้วจ้ะเดี๋ยวเทใส่ถุงไว้ อีกกอจ้ะ อือ งามๆดอกใหญ่ๆทั้งนั้นจ้ะ นู่นจ้ะเป็นดงเป็นดอนเป็นแพไปอยู่นู่น อุ้ยมีแต่เห็ด ยายสนถึงบอกว่าอีกสี่ห้าป่ายายยังไม่ได้เข้ามา กลัวหิมะจะถมก่อน นู่นจ้ะ รอยเท้าเดินไม่ใช่รอยใครรอยยายสนมาสามอาทิตย์ที่แล้ว มันจะเต็มไปหมดเต็มไปหมดตั้งหลักไม่ถูกเลยจ้ะ จะเอาตรงไหนนี่ นี่จ้ะ ไม่ต้องมีดแล้วจะงัด งัดเลยจ้ะ อุ้ย ขึ้นไหม อืม ขึ้นแล้วจ้ะ งามๆจ้ะ ได้มาทั้งต้นทั้งกอเลย หักเอาเด้อ เอาไม่ออกเป็นน้ำแข็งอะ รอยมันหัก ดู รอยบางทีรอยสัตว์เขาเดินมาเตะมาอะไรมันก็ กระจุยกระจายอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ย มันๆเลยจ้ะ มาเด้อ ทุกคนเอ๋ย หนาวแต่มวนจ้ะ กรอบปลอกปลอกเลย อืม ถ้าเด็ดเด็ดอย่างกันนี่ไม่เป็นไรเด้นี่ ถ้าฝนลินนั่นแหละมันมืดเร็ว เลิกงานก็ยังมาเก็บได้ นู่นจ้ะ เยอะแยะไปหมด เอาไม่เกลี้ยงดอกเด้อ เอาไป อันไหนที่ว่าเอาได้จ้ะ อันนี้ก็ไปคัดเอา อย่างนุกพี่น้องเอ๋ย นะ เก็บไปสบายสบายเนาะไม่ต้องรีบร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ไหนๆก็มาถึงป่าโอ้โหกระเด็นเลย แม่ กระเด็นบอกเลยพี่น้องเอ๋ย เยอะไปหมดที่ละดอกตรงละที่ว่ามันขึ้นดอกสองดอกนะ แต่ยายสดเก็บเอาเฉพาะที่ว่ามัน เป็นดอนดอน เพราะว่ามันเยอะ อันนี้ อืม โอ้ย ออกไหม ออกจ้ะ หักเอากระตุกเอา กระตุกเอา จ้ะ คอยยังชั่วมีแดด เอาโทรศัพท์ถ่ายได้ ถ้าไม่มีแสงแดดนะโอ้โห แสงมันแดงจ้ะ มันไม่พอ อืม หนาวจัด อืออุ้ยกระดอน กระเด็นกระดอน อุ้ย อือ อุ้ยหัวหัก สุดฟินจ้า เก็บเห็ดในดงหิมะ คลิปแรกของปีนี้ค่ะ เก็บในดงหิมะจ้ะ เอาไม่หมดเด้อบางส่วนมันก็เสีย
ถ้ามัน
ติดลบไปตลอดแบบนี้ยิ่งแต่ดีพี่น้อง ทำไมถึงบอกยิ่งแต่ดี เห็ดไม่ต้องเอาไปใส่ ตู้ไม่ต้องไปทำวางไว้ข้างนอกแบบนี้แหละเอากินทีละนิด ยายสนจำว่าเขาอยู่ดอนหนึ่งอยู่ตรงนู้น แล้วขยับไปตรงนู้นนะจ๊ะ แดดแยงตา เจออยู่ค่ะเป็นดอนอยู่นี่ หาที่วางถุงวางถังก่อน ถังนี้ก็จะเต็มอีกแล้ว อือฮึติดไม้มาด้วย เอาแต่ดอกใหญ่ๆไป เผื่อมันหายติดลบเดี๋ยวมัน หิมะมันละลายมันก็ ฟื้นตัวขึ้นอีก แต่ถ้าว่ามันติดอุ่นขึ้นมาก็ต้องรอ สักสองสามวันให้เขาฟื้นตัวด้วยจ้ะเด้อ ไม่งั้นเขาจะนิ่ม อันนู้นเห็ดเบื่อเห็ดเมาเยอะแยะไปหมด กินได้กินไม่ได้ นะขายาวๆเลยจ้ะ ดูสภาพยายตอนนี้พี่น้องเอ๋ย <laughs> ก็ยังดีกว่าฝนตกอยู่เนาะค่ะเนาะทำไมถึงบอกว่ายังดีกว่าฝนตกฝนตกมันมืดจ้ะ ติดลบสองลบสามยังไม่ไม่เป็นปัญหาสำหรับยายสนเด้อค่ะเด้อมาเก็บเห็ด เพราะว่ายายสนเคย เก็บแบบนี้ อันนี้ยังบวกหนึ่งขึ้นแล้วจ้ะ อีกดูกอนี่จ้ะ งัดเราอีกไหม อืม งามๆจ้ะ อืม อุ้ยเอาไหวไหมเนี่ย โอ้ยงัดทั้งงัดจ้ะ งามๆจ้ะ นี่จ้ะ เห็ดมีแต่สวยๆ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ค่อย เด็ดเอารากเขาออกก่อน โอ้ยงามแท้ ได้ไหมพี่น้อง อือ <laughs> ยังสวยเลยจ้ะ โอ้ยมันหลายพี่น้องจ้ะอีกดอกอีกดอกนึง
น้องเอ๋ย
เต็มไปหมดมีแต่เห็ด ทำไมจะเอาไปไว้ อือหือ เดี๋ยวขยับไปตรงนู้นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หนาวจนปากเขียวปากแหลมหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวขยับไปตรงนู้นนิดนึง เมื่อวานคุยกับน้องสาวน้องสาวบอกว่าเอาไปทำอะไรหมดก็เลยเปิดตู้ฟิตให้น้องดู มันยังไม่เต็มเลย ก็เปรียบเทียบกับเห็ดเข็มทองนั่นแหละค่ะมันก็ยัง จะหนากว่าเห็ดเข็มทองนิดนึง แม่ สองคู่ถังได้แค่กี่ถุงสามถุงเองค่ะ พอมันยุบแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเก็บดอนนุ่นต่อเด้อ แดดแยงตา หุยออกมันหวนแล้วพี่น้องเอ๋ย ทนไว้ก่อนค่อยตัด ถามว่าเก็บ ไว้ทำอะไรนี่แหละค่ะมันก็ได้ ประหยัดได้เยอะ อือฮึ เอาไว้ เดี๋ยวจะต่อท้ายคลิปให้ดู เอาไว้ทำอะไรกิน <laughs> ต้มหูหมูสั่งหูหมูเข้ามาแปดหูพี่น้องเอ๋ย แล้วก็หนังหมูสองกิโล เอามาต้มเอาไว้ทำลาบทำยำ ปนกับเห็ดงามกอนี่ก็งาม
โอ้ย
งามทุกกอจ้ะ ซ้ายขวารอบข้างมีหมด อุ๊ย อุ๊ยอันนี้มือสอดไม่ได้ จะสอดสักหน่อย เอาไม่ได้จ้ะ มองไปทางไหนก็มีแต่เห็ดพี่น้องเอ๋ย เห็ดทั้งนั้น อือฮึ ฮักโข เดี๋ยวไปเลือกเอา เก็บมวลเก็บมัน เก็บเห็ดในดงน้ำแข็งจ้า จ้ะ สุดเอื้อมสุดยืดเลย งัดเอา เต็มไม้เต็มมือ อือ จ้ะ งามงาม อือ อือ โอ้ยพี่น้องเอ๋ย เก็บสนุกกว่าฝนตกอีก มันไม่มืด อุ๊ย หักปกเลย ขอเดินถอนด้วยค่ะตรงนี้เป็นตะลุก อือขึ้นไหม ขึ้นจ้ะ โอ้โห ได้ไหมได้จ้ะ อือ งัดจ้ะ งัดออกจ้ะ นิ้วก็ยิ่ง ล็อกอยู่ ได้ไหม ได้จ้ะขางามๆเลย เต็มถังแล้วค่ะเดี๋ยวจะเอาใส่ถุง ไปใส่ถุงไว้นะ แล้วก็เดินไปป่าลึกอีกมันจะได้ไม่หนัก สวยงามเลยจ้ะ นี่แหละค่ะผลงาน เก็บเห็ดวันนี้ มาเก็บต่อด้วยกันเด้อค่ะเดี๋ยวเราต่อกันคลิปหน้าค่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆจ๋าอย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ
อันนี้แหละค่ะหูหมูที่เราสั่งมาก็จะมาทำการหั่นค่ะ หั่นเอาไว้ยำมั่ง หั่นชิ้นใหญ่หน่อยเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเอาไว้จิ้มเอาไว้ยำเอาไว้ยำปนกับเห็ดนั่นเองวิธีหั่นของยายสนยายสนไม่ใช่ ไม่เอามีดเด้อส่วนใหญ่จะเอากรรไกรค่ะเอามีดเป็นบางส่วนที่ว่าหนาๆแล้วก็เอากรรไกรมันจะ เอากรรไกรตัดมันจะตัดได้เร็วกว่านะคะยายสนถึงบอกว่ามีบุญมีการมีงานอะไรก็นี่แหละค่ะ ไม่ต้องเขียงไม่ต้องมีดก็ได้ใช้กรรไกรนี่แหละค่ะตัดเอาตัดเอาเลยค่ะ จะง่ายแล้วก็เร็วแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ
โอเคนะคะยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้ยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ